สวัสดีเพื่อนๆครับสแตมครับปอธนพัฒน์รัตนาธิเบศครับวันนี้พามาชมรถหนึ่งรุ่นนะครับเป็นผลงานของลูกค้าซึ่งรถรุ่นนี้บอกตรงๆเลยเราไม่เคยทำเลยนะครับจริงๆอ่ะรถมันก็ยังมีวิ่งอยู่ในท้องตลาดนะครับจริงๆมันคือนี่รุ่นนี้ครับ Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ นะครับแต่โฉมเนี่ยลูกค้าเนี่ยมาทรงแนว Evo สิบ เลยนะมาจัดล้อยางโช้คครับพามาชมกันว่าล้อยางโช้คมีอะไรกันบ้างตัวล้อกันเลยล้อคือ Lenso Euro Speed นะครับสเปคจะเป็น สิบแปด แปด นิ้วครึ่งนะครับห้ารูร้อยสี่รหัสสีคือ เอช บี พี นะครับสวยงามนะดู reference ลูกค้าความหมายของผมเนี่ยถ้าเข้าใจง่ายๆนะก็คือจะเป็นตัวของ Evo สิบ แล้วก็ล้อเนี่ยจะคล้ายๆ บี บี เอส แต่ว่าตัวของ Lenso ที่ทำออกมาเนี่ยตัวนี้มันเป็น Lightech ด้วยนะครับ Euro Speed เนี่ยลายตัวก้านเนี่ยจะเป็นออกเป็นก้าน V นะแล้วสีเนี่ยสวยงามสุดๆนะครับแล้วก็ล้อเบาด้วยดู อ่าเห็นไงเห็นไงยางเนี่ยรัดเป็น Lenso Tire นะครับ ดี วัน จี พี ไซส์เป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด พร้อมกับจัด fitment ตัวนี้ครับ Silver Neo Max Prime นะครับ ปรับนุ่มแข็งได้ สามสิบ ระดับ ปรับสูงต่ำได้ประกันโช้ค สอง ปี แล้วก็สำหรับ Lancer EX นะครับ นี่เขามีสาย tension ให้ด้วย ไม่ต้องมุดครับ สายนี้ตัวนี้ปรับยืดออกมาในห้องโดยสารแล้วก็สามารถหมุนปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดเตรียมพร้อมของพร้อมติดตั้งครับสำหรับ Lancer EX ล้อ Lenso Euro Speed นะครับ แล้วก็ Silver Neo Max Prime ยาง Lenso Tire สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ดี วัน จี พี ไปรับชมกันว่าติดตั้งมาแล้วจะหล่อขนาดไหนกันเชียว ไปติดตั้งกันเลย เรียบร้อยครับ Mitsubishi Lancer EX ครับที่เข้ามาจัดล้อยางโช้คนะครับล้อ Lenso Euro Speed นะครับ สิบแปด แปด นิ้วครึ่งนะครับ ห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับ สี Hyper Black นะครับ สวยงามสุดๆ ลงตัวกับ EX มากๆนะครับ กับยางด้วยนะ ยางเนี่ยเป็นสเปคไซส์ สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ Lenso Tire นะครับ ดี วัน จี พี ครับเกาะหนึบแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะ เป็นยางผลิตประเทศไทยด้วยนะครับ เป็น Made in Thailand นะ ตัวชุดโช้คครับ เน้นเป็น strut ปรับเกลียวของ Silver Neo Max Prime นะครับ ปรับนุ่มแข็งได้ สามสิบ ระดับนะครับผมปรับสูงต่ำได้แล้วก็รับประกันถึง สอง ปีครับ fitment เป็นไง ลงตัวสุดๆ กับ mood วันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้ใครสนใจครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะ fitment แบบนี้นะครับไม่ว่ารถรุ่นไหนๆนะสอบถามเข้ามานะครับปอนภัสรัตนาธิเบศนะครับเบอร์ติดต่อพร้อมและแอดผมขึ้นไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามนะครับทั้งใน YouTube TikTok แล้วก็แฟนเพจปอนภัสรัตนาธิเบศอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยล่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปชมภาพสวยๆกัน mood ดีมากไปชมกันเลยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ